สวัสดีลูกค้าเนาะเอ,อได้หลายมือแล้วเนาะบบได้มารีวิวเครื่องห้เบิงนะ่งเนาะเดี๋ยวนี้น้ำข้ามาได้อ,อสามรุ่นเนาะน้ำข้ามาได้สามรุ่นไม่ได้แด่สามกระบอกนี่เด็เนาะเอ,อกระบอกเทปีนี่ลูกค้านะ่าจะคู่ดีแล้วเนาะตดีวนี้เนาะรุ่นฟักโตเนาะเดี๋ยวนี้อยู่เล่านี่ยังมีหลายเนาะตัวนี้เนาะอัวนี้ฟักโตสุดนี้ของไซ่ง่อนเนาะตัวน,นี้นะตัวนี้เป็นสุดนี้น้อยเนาะน้อยเลยกับเบา นี่นะน้อยแล้วก็บเบาแล้วกับงามเนาะงานละเอียดเนาะตัวนี้เบาจะเป็นเบากริกแอซสีดามเลยตัวนี้นะเบาปับไนเนะะาะทางจะเป็นอ่าทางคาร์บอนซูนจุดห้าเลนี่นะผลิตคนะือไปเนาะเราจะเป็นราวที่เช่องก,อง,กองเงา้่วห้าสิบซังตีเนาะตัวนี้เก็บเสียงได้เป็นเก็บเสียงเอพปิกเนาะของงานเลยนะสีดำล้วนเลย อันนี้งาลายนี่เนะอยู่ในนี่จะเป็นทงนะองเนาะตัวนี้ท้ายนี่พักได้เนาะท้ายนี่พักได้พักได้ตัวน,นี้แต่ท้ายรุ่นนี้จะดึงบ่ไดนะ้เนาะดึงขึ้นดึงลงบ่ไดนะ้เนาะตัวนี้น่นะเนาะมิเต่อ่ามิเต่ยักกันกงมนะันเนาะขากงเนาะถ้าว่า ไปมักยิงแบบใดก็เอากล้องยักก็ได้เนาะหานใส่นี้นะมันมีขาจับเนาะขาจับกล้องกับจับซึนยิงนี่เนะาะตัวนี้ตัวนี้เราเยาวห้าสิบซัตีเนาะยิงถึงร้อยเซน์เมตรเนี่อยตัวนี้นะตัวนี้ตัวนี้ถ้าเครื่องครบซุดนี่ทั้งกล้อง BSA แบบนี้เนาะราคาอายู่ที่สิบสองล้านเนาะได้เครื่องครบซุดเลยไปไกลุ่มสูบไปคำหนึ่งลูกเนะาะตัวนี้ ต่อไปจะเปลี่ยนโดมาใหม่นะตัวนี้เนาะตัวนี้เขาเอิญเกิด PCP ดัดดัดก้อนเนาะอันนี้นะดัดก้อนเปย์มามังกรอนเนาะอันนี้นะซื้งนี้นี่คจะมีซื้อนี่นะเดี๋ยวตีในบิ่อเนาะดัดก้อนนี่เนาะมังกรอนเนาะเปย์มาเนาะสุ้นี่นี่มาใหม่นะหามาฮอดนี่เลยเนาะเดี๋ยวชิมาอธิบายให้เนาะตัวนี้อ่า ซุดยิ่งนี่กับซุดเอ็มสามนี่มันคล้ายๆกันเนาะคล้ายๆกันตัวนี้ล็อกไก่เนาะตัวนี้เป็นตัวล็อกไกะ่ะนีะทำบิดตัวนี้แล้วล็อกเลยยิ่งได้เนาะบิดขึ้นนี่จึงได้เนาะค่อนข้างล็อกล็อกไปดีเนาะอันนี้เนะเาะตัวนี้ผลิตปีสองพันสิบสองเนะาะฮะสิห้านี่ตัวนี้นะอืออ่า ตัวนี้มีมีข้อดีนะข้อดีต่างกับอ่าฟักตัอนี้นะตัวนี้นะปรับสารทั้งนอกนี่นะตัวนี้นะปินตัวนี้นะอันนี้นะบางนี่ป่นป่นเป็นมีเขงงนะอนี้เป็นเลขหนึ่งเลขสองแล้วก็เลขสามเลขสี่นะเวลาเขงงนะเวลาเอาไปยิงนกนะเอายิงนกน้อยกับพ่อนไหมผ่อนมาเป็นเลขหนึ่งนี่ยิงมันบุคใครแห kind of ้งนะมันบพว่าสตาร์ทที่จะจะเป็นตัวกระแทกเบาวนี่นะ เอาปับบพอมแหงเนาะอันนี้เนาะเรื่องเรื่องเรื่องล้มนี่ตันหานะ่างไยเนาะตัวนี้จะเป็นตัวปรับคิงส์สัตวตุวกระแทกเบาเนาะถ้าว่ายากยิงมันแหงเอาคิงคิงสัตวนี่ยิงมันแหงแต่มันเป็นล้มเนาะแจงนะ้งให้นเนาะเวลาเห็นเออเห็นสั้นใหญ่ะอยากยิงะเคิงให้มันสุดสุดเลี้หานี่เนาะเลี้ห่านี่กกยิงอันนี้นะงา้มลายเนาะสุดยิงนี่เนะ 4, นะาะปีสองพันสิบสี่เนาะค่งงาั้หลายเราจะเป็นเบากะลิกแก๊สนะสีดำ เอาปั๊บไหนเนาะทางนี้เป็นทางคาร์บอน0.5เนาะเราจะเป็นเราที่เคองกงยาว50เซนติม12เกียวเนาะแม็กแม็กจะเป็นแม็กล็อกได้เนาะแม็กนี่นะเดี๋ยวนี้ล็อกได้แม็กแม็กตัวนี้กับแม็กเอ็ม3เป็นแบบแบบเดียวกันเลยเนาะแบบเดียวกันเลยล็อกได้เนาะใส่ได้13ลูกเนาะตัวน,นี้นะเอ่อรุ่นนี้ท้ายนี่เนาะท้ายอันนี้จะเป็นนะอลูเนาะอลูจะเบาเลยเนาะอลูเบาท้ายแบบนี้บบนีันแน่นดีเนาะ ถ้าบัดเทียบใส่รุ่นเอ็มซีกับรุ่นเค .2 กับรุ่นตัคติโกเนาะรุ่นรุ่นเก่าเนาะนี่เวลาเขาจับเนาะคนดีเซอ์ของนาจะหูเนาะเวลาเขาจับตัวนี้นะเตกบานนี้เนาะเขาจับเาปิดปีนี้มันกระดังแดงแดงแดงเนาะมันจะบนแน่นดีเนาะแต่ว่าตัวนี้ดีสุดตัวนี้นะเนาะบวเป็นอย่างเลยนะบวกมีอย่างเพราะว่ามันมีน็อตใหญ่ๆส่งน็อตหันจับแล้วนะนี่ตัวนี้เขาหันน็อตมันเนียมันแน่นเนาะมันเนี่ย แต่นี่พักได้เนาะแต่่าดึงดึงเข้าด oh ึงออกบ่ได้เนาะแต่นี gangen. ้นะแต่นี้เนาะเวลาพักเนาะอบิดตัวนี้บ <quote chop> ิด <laughs> ตัว <Henderson> นี้บิดตัวนี้เดี๋ยวลองเลยเวลาเขาเอาลงเนาะเอาลงมันจับแบบนี้หน่เนาะเอาลงมันจับแบบนี้เนาะมันบ่ได้เลยเนาะแต่นี้เนาะมันจะต่างกับตัวฟักฟักโต้เดี๋ยวฟักโต้ไปเบไปเบิ่งนะแต่นี้แต่นี้เนาะฟักโต้เนาะแบบนี้เนาะเอามือจับแบบนี้ได้เลย จะนีเนาะ่ว่าวุ่นเนี่ยอ่าดักก้อนนี่นี่บได้เลยเนาะไ้บิ๊กดักก้อนนี่บบได้เลยนะนี่บบได้เลยเอ็งทำได้กับโได้เนาะอ่าเวลาเข้าเฉียวออกมิดตัวนี้ขึ้นเนาะตัวนี้บมิดตัวนี้เลยใส่ได้เนาะนี่มันก็ล็อกเลยผมเป็นยางเลยเนาะแน่นดีเนาะเสร็จยิ่ง งั้มไหลเนาะตัวนี้เนาะน้ำเข้ามาได้แต่กระบอกเดียวเนาะอันนี้เนาะสั้างมาแต่ตั้งประเทศเนาะกระบอกนี้ถ้าเครื่องครบสุดดี่ราคาอยู่ที่สิบสี่ล้านเนาะไปไหวพูกนั้นได้เนาะนี่ยิงถึกร้อยห้าสิบเมตรเนาะล็อกากข้างได้ดีนะเดี๋ยวสิงลงยิงบึกดึงนี้นนะ่เนาะเวลาใส่ใส่ลูกเลยนะกน็ดึงนี้ดึงนี้เราจะเอาลงไปนี่ ค่อนข้างแน่นดีนะอันนี้นะนแน่นดีนะเวลายิงกะน,นี้นะเวลาเรา,าเวลาเราดึงมันล็อกนะบวยิงกะล็อกกาน,นี่นี่ได้เลยค่อนข้างดีเนาะตัวนี้เนาะความแข็งนี้เนาะบทธรรมดาเนาะตัวนี้กันเนาะลูกค้าก็เดยสนใจกัติดต่อมาหาเนาะมาไวนหดนึงนะ เพราะว่าสั่งมาได้แต่กระ,กระบอกเดียวนี่เดีนะ๋ยนาะรุ่นมาใหม่นี่เนาะอันนี้เนาะรุ่นใหม่ล่าสุดเลยเนาะอันนี้นะ,นนะนนนะะตัวปจะเป็นรุ่นเอ็มสามเตอร์มินาโตเนาะลูกค้าจะเห็นหลายคนเลยเนาะือว่าเอาฮิตคลิปมาหลายเลยเนะนาะรุ่วนี้จะเป็นเอ็มสามรุ่นปีสองพันสะิบสี่เนาะตัวนี้เตอร์มินาโต้เนาะเขาเขียนนี่เนาะเตอร์มินาโตา รุ่นนี้นะรุ่นนี้กับล็อกไก่รุ่นนี้ล็อกไก่กับตัวใหม่นี้นะรุ่นใหม่นี้นะแต่ก่อนนี้แบบแบบแบบเดียวกันเลยนะไก่มันกับแบบเดียวเลยกันล็อกกับแบบเดียวเลยนี่นะสังเกตบึงนะตัวนี้กับปั๊บสะอาดก็ได้ัวนี้นะปั๊บทังนี้นะเค็งทั้งนี้สะอาดนี่นะ่ยอายเคีงกันปินอันนี้เคีงมันเกิดขึ้นมันเกิดเขียนเลขเลขหนึ่งไปฮอดเลขห้าเลยเนาะเอายาเคียงให้กับปั๊บเคียงให้มันแห้ง ันทับเบามันยิงแหงแต่มันเป็นลบเนาะอ่ายิงนกน้อยกะผ่อนให้มันสุดเลยยิงโอเคกว่าน,นะสุดยิ่งนี่กะงามเนาะเดี๋ยวนี้นะปีสองพันสะิบสี่เนาะเดี๋ยวนี้พเวอรนะ์นี่นะอ่าแปดร้อยสี่สิบเนาะนี่นะกงจะเป็นกงอ่า bsc เน,ะนากนะกง bsc แต่มีหมายจับเพืงกลางเนาะแต่รุ่นนี้บุนะ๊มีไฟในเลนเนาะแจ้งลูกค้าฮูนะ้เนาะเพราะว่าหลายคนถามหาว่ายังได้ตุ๊มี้ไฟในเลนดีว่า รุ่นมีไฟในเลนเ้นเ,เลนมันดำน้อยๆเนาะน้อยๆแหละเบืงบนมัแจ้งปานด๋คนใส่ตาสันนี่โบูสียิงเลยเนาะแต่ว่าคนเท่านในนึงเนาะเอารุ่นนี้รุ่นนี้เ้นเลนมันใหญ่แล้วมีแม่จำใหญ่เลยเนาะยิงโอเคกว่าเนาะเอามากรุ่นนี้เนาะตัวนี้จะเปลี่นออาเราจะเป็นกริกก๊กเกตสีดำนะวาวปับในเนาะอ่าทางจะเปลี่นทางคาร์บอนซูนจุดห้าเดี๋ยวนี้นะอ่าเราจะเปลี่ยนเราที่เคลองชิปส่งเกี่ยวเนาะอันนี้เนาะเก็บเสียงจะเป็นของเอฟบิกเลยเนาะสีดำนี่นะงามหลนี่นะ ตัวนี้ตัวนี้ก็แม็กกับล็อกได้นะตัวนี้นั่นเป็นแม็กนั่นเป็นแม็กสี่ขี้ดินเลยนะอนี้นะล็อกตัวนี้ยังมันล็อกนะล็อกอย่างนี้กัได้เวลาเอาลูกเข้าได้ไหนเนาะเอานกบินเวลาบนยิงเนาะก็บิดตัวนี้ก็ได้ล็อกตัวนี้แล้ะก็จับตัวนี้สอนให้ละเวลาเนาะเวลาบนยิงเลยนะจับจับตัวนี้เนาะจับตัวเขาดึงกับิดไก่นี้ปล่อยเลยง่ายๆเดียวนะ ล็อกแบบนี้บ่ยิงเขาล็อกไกนี่ก็ได้ล็อกไกนี่บ่ได้เลยนี่จึงได้นะตัวนี้อลูกค้าคนใด,ดสนใจกับติดต่อมาหาเนาะรุ่นนี้จะเป็นปี2 0งพัี่เนาะราคาได้อยู่ที่15ล้านกับ5แสนเนาะไปไหวกับพวกนั้นได้เนาะอันนี้เนาะ ในเครื่องครบซื้อได้นะได้กล่องสูมนะ้ำไอ้กับหนึ่งลูกพร้อมเนาะงามหลายนี่นะกินซื้ยิงให้ลูกค้าเบิ่งดดีนะเครื่องนี้เดี๋ยวนีน้นเข้ามายากเลยเนาะสั่งมาก,ก็ไม่ได้ดหลายเนาะสั่งเทียนหนึ่งก็ได้เทียนสามกระบอกนี่ใจมากในแท้ดึงสั่งมาเดี๋ยวนะนี่นะเอามาไวนะ้เนาะ มาไหวเมื่อหน้าสั่งมาบบไร้แล้วนะเีนี้นะงามนะรุ่นนี้นะมาใหม่เลยนะเวลาเข้าปานะมักเสื้อนะมักมักบอนี้ก็ได้นี่ันนี้มีสงหูนะมักอยู่นี่มะแต่ก็มักอยู่บนไทยนี่ก็ได้บมื่วาแข่งดีนะอ้นี้นะค่อนข้างแข่งดีอันนี้นะตัีวนี้ก็คืึกักนรุ่นเตอมีนี่นะมักเสื้อใส่บอนี่ก็ได้เสืเปย์นะเสื้อดีนี้แหละครับวันนี้มันมีสงหูนะ นักใสทรงหูนี่ก็ได้นะใส่ไพเนะนี่นะเขาอื่นนะเออเล่าเนาะลูกค้าคนไหนสนใจเหล่ายากได้เล่ากับติดต่อมหาเนาะเล่ากบบมีเล่าที่เค้ซิบจงเกี่ยวแบบมีนะจะมีซิบจงเกี่ยวราคาเป็นเออสองล้านนะนี่นะสองล้านได้เครื่องจะได้เออเอาซิมอย่างนี่ใสให้หมดเลยนะซิมอย่างใส่ทั้งในนี่ทั้งนอกนี่ปลอดกัไม่ได้หันใส่นะเรลาตันนี้เนา้อ่าอ เา้ยวห้าสิบสังตีเนาะอันนี้เนาะห้าสิบสังตีสิบสองเกี่ยวเนาะ้ัประกันเนาะชคเดือนเนาะยิ่งบทะเทศเขาเปลี่ยนเราไม่ให้อันนี้เขาสั่งมาได้ไม่แต่สีอันเนาะแบนี้เนาะไม่แต่สีอันเราเนะไม่แต่สี่อันมืดกับมืดเลยเนาะเพราะว่าเรานี่สั่งมายากเนาะเราหักสายยากเนาะเอาตีนเครื่องนักกับอะไรเครื่องนักใจมันคดมดมาหอดกับอะไรแล้วลดขึ้นนะลูกเนาะลูกปืนล้มลูกค้าคก็ไหนสนใจอยากได้กับทิศต่อมาหาเนาะ ลุงน้อยลุงน,นี้มีการไม่ดาวอยู่ไหนนะที่นี้ลูกเบอร์สองหนะ้าจุดห้าสองสิบเก้าแกรนเนาะที่นี่นะกับหนึ่งแสนห้าเนาะแจ้งราคาหูนเนาะอ่าบุตรตรงต่อหลายนะเบาเลยนาะเอาข่ยราคาถูกสุดเลยเนาะอันนี้นะบางบอลเขายัางไข่เป็นแสนแปดแสนเก้านะทั้งหันเขาข่เด่นแสนแสนห้าเด่นเนาะเอารุ่นก็ต้อนี้ ข้อตอนี้เขาสั่งมาได้บ้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกได้หกอันเดยเนาะตัวนี้นะข้อตอ่อสั่งมานะเอ่อข้อตอนี้ราคาได้อยู่ที่หกแสนกับห้าสิบพันนะข้อตอนี้นะต่อสายรุ่นนี้ก็ได้ข้อต้อนี้นะต่อสายรุ่นนี้ก็ได้รุ่นฟักต่อก็ได้รุ่นอดักก,ก้อนก็นได้ต่อสายรุ่นเอ่อเตอร์มินี่ก็ได้อะน,นะมีมีแต่หกอันเดยนะเนาะเดี๋ยวนี้นะเอามาได้สิบอันเนาะแต่ว่าลูกค้า ลูกค้าเอาเลยนะลูกค้าเอาแล้วเลยก็เลยยั้งเหลือแต่โคการนี้นะกบหัวจูบนะหัวจูบตัวนี้นะสร้างให้ลูกค้านะบางคนบูน้ำเซอร์นะตัวนี้นะหันใส่วาตัวนี้ยเนะเอาไปห่อเนาะเอาเอาตัวไม้ตัวนี้ซุ่งหน่าใส่มันซิมยางนีมันขาดนะครับเปลี่ยนนะเอาตัวนี้หันออกเอาตัวนี้หันใส่เลยเนะบางคนนะเอาไปใส่นะเอาถึงหันหันน็อตตัวนี้ออกแล้วก็เอาซิมยางตัวนี้ออกอีกแล้วก็จึงไปใส่นะซิมยางตัวนี้มันตัวกลางรมเด้อ แจ้งให้ลูกค้าหูเนาะเอาไปน้ำใส่เนาะให้หูใส่ทุกวิธีเนาะตัวนี้เป็นเกียร์มันมันจะเป็นเกียร์แปดตัวนี้ไนงะตัวนี้ตัวนี้ซิมอย่างจะใหญ่ยยกว่ารุ่น่ติดติดกับซุดยิงมาเนาะรุ่นที่ติดกับสุดยิงนี่ซิมอย่างมันหน่อยเนาะรุ่นนี้เนาะแต่มันดีเดี๋ยวแบบมีฟ้าฝ้าตัวนี้ปกนะ๊กเนาะบุตกเลยตัวนี้เนาะแล้วเข้าปาบุ้ตกแต่ว่ารุ่นนี้นี่ตัวนี้ซุปไซนี่เราต้องฮักฮักษาเลยเนาะ ลักษณะนี้เข้าไปนี่ตกไว้ตัวนี้นะเนาะแต่บุบ๋มีปัญหาอย่างนะตกซุบได้คือเก่านะเซนเซอร์เนาะมิหลายคนทำหาเนาะมาสั่งมาโบสั่งมาขายบออันนี้นะเขาสั่งมาเลยเนาะอันละสามแสนห้านี่นะูกคาคนใดสนใจติดต่อมาหาเนาะตัวนี้เนาะมีเตอไปฮอดกับหานใส่ปืนเลยเนาะคือกับคือกับแบบนีนเนาะแบบนีเนาะเอาหานส่นี้เลยก็ได้อเอาบาจำเป็นหานทั้งทั้งนี้ก็ได้เอาหานส ทั้งรวมมีก็ได้ใหตปั๊บนะเหตปั๊บก็ได้เหไหมหมันงามเลยก็ได้หรือว่าหรือว่าเสื้อนซื่อตัวจับกงเนี่ยมันมีมันมีมันมีแบบหนึ่งนะแบบหนึ่งมันลลายละลายทั้งพี่เนี่ยเอามาจับแบบนี้เลยเอามาหันจับแบบนี้เลยแห้งงามนะออาเลเซอร์เดี๋ยวนี้เนาะเลเซอร์เดี๋ยวนี้เนาะทั้งทั้งเทิงนี่มันขึ้นลงนะมีทั้งนี่มันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนาะมันมีน็อตคอนแทมน็อตพร้อมนะ เอาน้ำเลาแทมน็อตเออแทมกัตเจนะผมเป็นน็อตขอโทษนะกัตเจเนะมันมีสองนะตัวนี้เป็นตัวน้อยเนะตัวน้อยหันน็อตตัวทั้งนี้เนาะเวลาเขาปั๊บเนาะหันใส่ปืนแล้วเวลาเขายิงเนาะเขากับปั๊บมันจะเป็นแดงๆอ่งนี่นะแดงๆเห็นบอลนะนี่แดงๆแบบนี้ตัวนี้ได้อได้สองร้อยเมตรอันนี้นะตามที่เขาเขียนในแก๊สนี่ได้เนาะแต่โบได้ไปลงตัวจริงไว้หอดบอะสองร้อยเนีะอืะแันนี้ เซนเซอร์เนาะลูกค้าก็ได้สนใจกับที่โตมหาไม่ได้มีแต่ส่งอันเนาะสร้างได้ได้ส่งอันนะตัวนี้นะตัวนี้ใส่ใส่ทานเนาะทานคือทานมงเนาะตัวนี้เดี๋ยวเปิดให้เบิ่งนะตัวนี้เนาะเป็นทานเนาะชนิดทานนี่ซูอง่ายเนาะตัวนี้เนาะบม่ได้ใหญ่หลายตัวบป็อกตัวน้อยๆเดี๋ยวนะใส่ใส่ได้สามอันเนาะกุ้มเนาะตัวนี้กุ้มโดนตัวองเอาไปใส่ยาวๆเลยนี่นะ ลูกค้าคนใดสนใจติดต่อมหาเนาะมิได้ส่งอันนี้นะมืดมืดเลยกับมืดเลยเนาะอันนี้ต่นนี้เนาะลูกค้าคนใดสนใจเนาะสนใจดูมาหม่นี่กับติดต่อมหาเนาะมีแต่กระโบกเดียวนะราคาสิบสี่ล้านตัวนี้แกฟัก,กตนะัวเนาะลูกค้าคนใดสนใจกับติดต่อมหาตัวนี้ราคาสิบสองล้านอันเอากล้องบีเเนาะได้กลองสูบได้กลาหนึ่งลูกเนาะอันทึ้งๆนี่่ราคาเือนสิบห้าล้าน,นกับห้าแสนเนาะได้เครื่องครบสุดเลยเรุ่นเต็รมีนาโตเอนะ็มสามเนาะ ูกคามักรุ่นใดก็ติต่ตมาหาเนาะแต่ว่านําเข้าได้มาสามรุ่นนี้คือว่างามหลายเนาะแล้วก็ราคาจกสูงในหนึ่งเนาะแต่ว่าซื้อเอาไวนะ้ไว้เนาะไว้ไห้ไปยิงนกเนาะไปยิงนกเครื่อง,งกกลินเลยเนาะอันนี้นะะสำนี้เนาะูกค้าคนไหนสนใจกัติตโตมาหานะเนาะเราก็บมีเนาะข้อต่อก็มีลูกอันเบอร์สองก็บมีเนาะแต่เบอร์สามนี้ยังไม่ทันมีเถอะ